ลอยกระทงนะครับคราวนี้ตัดถึงช่วงนี้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นพอดีเลย ไม่ใช่ตอนเช้าวันต่อมานะครับ แต่เป็นตอนเย็นเลย อันนี้นะครับ กระทงที่ผมตกแต่งมาเอง เราเข้าไปข้างในกันเลยครับ คราวนี้เราก็ได้กระทงมาแล้วนะครับ นี่กระทงผมตกแต่งมาเอง และกระทงของพี่อิงครับ และคราวนี้เราก็จะมาอยู่ในคนสงสัยมานานแล้วครับว่าผมอยู่วัดไหน คราวนี้ผมมาอยู่ในวัด ดูป้ายครับ วัดชัยภูมิธาราม หรือวัดพระอิฐครับ นี่ครับ คราวนี้เรามาลอยกระทงกันครับ ว่าแต่ไฟแช็กอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับ
นี่ฮะ ไฟแช็กมาแล้ว
นะให้ป๊าป๊าจุด
มาเป็นเจ้าที่ในการจุด ครับเรามาดูที่ความคืบหน้านะครับ ของกระทง โอ้ไกลมากเลย เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ซูม นี่นะครับ กระทงสังเกตที่กระทงที่ยังลอยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระทงอยู่นิ่งเลยนะครับพลิกคว่ำไปแล้วนะครับ ดูสิครับ
นู่นเจอแล้วกระทงข้าวโอ๊ต
กระทงผมลอยไปถึงนู่นแล้ว ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ ไม่ใช่ตอนกลางวัน ผมพูดจริงไม่ได้โม้ครับ
เห็นกระทงข้าวโอ๊ตแล้วอันลอยแล้วอ่ะมาอยู่นี่
นี่นะครับ นี่นะครับ กระทงหนู เกือบจมแล้วในตอนนี้ โอ้ my god กระทงหนูเกือบจมแล้ว
ไม่จมลอยอยู่
อ๋อ แค่ไม่ค่อยเห็นเฉยๆใช่ไหม
มันไปไกลแล้ว
เฮ้ย และคราวนี้เราก็ขอลาไปก่อน แล้วก็สำหรับคนที่อยากไปที่นี่นะครับ ครับมายะพิมพ์ Google Translate ที่วัดชัยภูมิธารามหรือวัดท่าอิฐ อยู่ที่อำเภอบางพระจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ ไม่สิอำเภอเมืองตำบลบางพระจังหวัดฉะเชิงเทราและก็ สำหรับ ที่นี่นะครับ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านผมเลยครับ แล้วก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ